คำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของจักรวาล คำถามที่มนุษยชาติพยายามหาคำตอบมาตั้งแต่ต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์เรา เกมที่ดีคืออะไร ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่ามีเพียงชายคนเดียวเท่านั้นที่สามารถตอบคำถามนี้ได้ เขาคือผมเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน หลังจากที่ผมได้ทำการ research มากับเกมถึง ยี่สิบ ล้านเกมเพื่อทำวิดีโอนี้ขึ้นมา ผมคิดว่าผมเจอคำตอบแล้วว่าเกมที่ดีมันคืออะไรกันแน่ คนทั้งโลกเห็นด้วยกันว่า grappling hook คืออุปกรณ์ที่สนุกที่สุดในวิดีโอเกม แล้วถ้าเราเอา grappling hook ไปให้กับไซบอร์กนินจาล่ะ เราก็จะได้การ parkour ในเกมที่คล่องมาก แต่คุณรู้อะไรไหมมันยังมีบางอย่างที่ดีกว่าไซบอร์กนินจาพร้อมกับ grappling hook อีก ไซบอร์กนินจาพร้อม grappling hook ที่มีมอเตอร์ไซค์ด้วยไง นอกจากคุณจะสามารถขับแซงซอนิกได้ด้วยเจ้านี่ คุณจะซูมหายไปเลย แต่คุณยังสามารถกระโดดออกจากมอเตอร์ไซค์กลางอากาศเพื่อหลบเลเซอร์แล้วก็ grappling hook กลับเข้าไปได้ด้วย ให้ตายดิอ่านี่สิเกมที่ดี การทำอาวุธให้ถูกต้องมันจำเป็นมากในการทำให้เกมรู้สึกดี ถ้าอาวุธมันไม่รู้สึกสะใจในการใช้ ผมคงจะรู้สึกว่าตัวละครผมอ่อนแอจัง แต่ถ้าอาวุธมันโหด ผมจะรู้สึกว่าผมคือ Doom Guy แล้วถ้าปืนคุณมันตลกล่ะ เราก็จะได้เป็นเกม Outer Worlds ไง เกมนี้มีอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นสนุกแล้วก็ขำล้วนๆ มีปืนนี้ที่ยิงแล้วปิดแรงโน้มถ่วง ทุกอย่างจะลอยขึ้นฟ้าแบบเบาหวิว ปืนนี้ควบคุมจิตใจศัตรูได้ ยิงโดนใครแล้วมันจะมาช่วยเราฆ่าเพื่อนมันแทน ส่วนไม้นี่ถ้าฟาดหัวใครมันจะเปลี่ยนขนาดหัวเขาได้ด้วย หรือที่ผมชอบที่สุดปืนย่อส่วน ยิงโดนใครเข้าจะกลายเป็นตัวจิ๋วเดินงงๆ ปืนนี้มันไม่อยู่ในทุกเกมได้ยังไง นี่สิเกมที่ดี คุณจะรู้ว่าเกมมันสุดยอดแค่ไหน ก็ตรงที่คุณมีบอลลูนหน้าตาเหมือนคุณ เป็นอุปกรณ์ decoy เอาไว้หลอกศัตรู ในขณะที่การ์ดกำลังสนใจตัวปลอม คุณก็ย่องเข้าไปข้างหลังแล้วก็แบม กล่องที่มีสติกเกอร์ตัวละครอนิเมะติดไว้อยู่ เพื่อดึงดูดให้ยามเข้ามาดูใกล้ๆ <laughs> คุณจะไม่ชอบเกมนี้ได้ไง แค่ดูนี่สิ นี่คือระบบ stealth ที่ดีที่สุดที่เคยมีมา แล้วคุณก็ยังมี Rocket Punch บ่ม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  ปอกแล้วที่โหดคือคุณสามารถทำให้ลูกน้องเจ็บตัวได้ แต่พวกเขาดัน ขอบคุณคุณแทน เพราะลูกน้องคุณจะถือว่านี่เป็นการฝึกให้พวกเขาอยู่ ถ้าคุณอยากให้เกมง่ายขึ้น เกมก็จะลดความยากให้คุณด้วย แน่นอนมันมีหนึ่งข้อแม้ คุณจะต้องสวมหมวกไก่เอาไว้ ดูดิศัตรูมันจะหัวเราะใส่ด้วย แล้วเกมนี้มันดีขนาดนี้ได้ไงเนี่ย เพราะว่าสิ่งมีชีวิตที่สร้างสรรค์ที่สุด ครีเอทีฟที่สุดอัจฉริยะที่สุดที่โลกใบนี้เคยมีมาฮิเดโอ โคจิมะเป็นคนสร้างเกมนี้ไง ไม่ว่าเขาจะแตะเกมไหน เกมนั้นมันจะกลายเป็นงานศิลปะชิ้นโบแดงขึ้นมาทันทีเอาเดี๋ยวนะ นี่สิเกมที่ดี สิ่งที่แย่ที่สุดเกี่ยวกับเกมที่ดี คือสักวันหนึ่งคุณจะเล่นมันจบ และพระเจ้าเกมที่ทำให้ผมหนักใจที่สุดตอนจบเนี่ยคือ Persona สาม Reload เหมือนกับทุกเกมพอเปิดเกมมาคุณจะเห็นหน้า main menu ก่อนเข้าเกมใช่ไหมซึ่งของเกมนี้คุณจะเห็นห้องเรียนและก็ตัวละครหลายตัว เป็นใครบ้างหรอ ไม่ต้องห่วง พอเริ่มเกมมาคุณจะได้ไปเจอพวกเขาแล้วก็ทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ เกมนี้มันยาวเป็นร้อยชั่วโมง และเวลาทั้งหมดนั้นคุณจะใช้ร่วมกับพวกนี้เนี่ยแหละ จะเดินทางไปโรงเรียนด้วยกัน เข้าห้องเรียนทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นด้วยกัน หลังเลิกเรียนก็อาจจะออกไปใช้เวลาเที่ยวกับพวกเขาอีกด้วย หรือแม้แต่กลับหอพักคุณก็อยู่ที่เดียวกับพวกเพื่อนคุณนี่แหละ โอ้แต่ตอนกลางคืน พวกเขาจะกลายเป็นแก๊งสเตอร์ที่โหดที่สุดที่คุณเคยเจอมากล้าฆ่า monster ทุกตัวใน dungeon ให้ตายกันหมด จะใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนเป็นร้อยชั่วโมงอยู่กับตัวละครพวกนี้ ให้คุณได้ทำความรู้จักกับพวกเขาได้เต็มที่ จนรู้สึกว่าคุณซี้กับพวกเขาเหมือนเพื่อนสนิทจริงๆเลย แล้วก็แบบเกมจบมันเหมือนการบอกลากับเพื่อนสนิทที่คุณจะไม่ได้เจออีกตลอดกาลแล้วเพลงที่เพราะที่สุดที่ผมเคยได้ยินมาในชีวิตก็เริ่มเล่นขึ้นมา ฮ่ายผมยังพอกั้นน้ำตาไว้ได้เพราะมันมีแค่ดนตรี ถ้ามีผู้หญิงมาร้องเนื้อให้ฟังนี่คงจะไม่ไหวอะน้ำตาไหลแน่
儚くたゆたう世界を君の手で守ったから今はただ翼。
พอเริ่มทำใจได้แล้ว หน้าเครดิตมันก็จบ แล้วเกมก็พากลับไปที่หน้า main menu ตอนเริ่ม เว้นแต่มันเปลี่ยนไปจู่ๆเพลงซึ้งอีกหนึ่งเพลงมันก็เริ่มเล่นขึ้นมา อ๋อ ทุกคนหายไปแล้วจากหน้าจอ main menu อืม กลับไปลองต่อนี่สิ เกมที่ดี ลงลิฟต์ไปคิดว่าจะไปเข้า dungeon เล็กๆ แต่ก็ สิบห้า ชั่วโมงผ่านไป ลิฟต์มันยังไม่ถึงข้างล่างเลย คุณก็คงจะเริ่มถามตัวเองว่าเดี๋ยวนะ นี่ลึกขนาดนี้จะไปถึงนรกหรือเปล่า จนคุณเห็นนี่ว้านี่มันสวรรค์ต่างหาก ก็คิดว่า map มันใหญ่มากอยู่แล้วนะ ตอนที่เห็นตอนเริ่มเกมขึ้นมา แต่นี่คุณเพิ่งจะค้นพบว่ามันมีโลกใต้ดินอีกต่างหาก แต่ก็ยังมีปราสาทลับที่แอบอยู่ใน map เกาะลอยได้อยู่บนฟ้า พื้นที่ลับสุดยอดบนต้นไม้ อีกหนึ่งปราสาทลับ อีกเมืองที่แอบอยู่ใต้ดิน สถานที่ลับสุดยอดที่แอบอยู่ข้างในสถานที่ลับที่แอบอยู่ในสถานที่ลับอีกทีหนึ่งและคุณก็จะรู้ได้ว่า ว้าว นี่สิ เกมที่ยากเกิน
Foolish ambitions to rest.
จี ที เอ ห้า เป็นหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในขณะเดียวกัน นี่คือวิธีที่ตัวละครจะออกมาจากรถ ถ้าเกิดว่าประตูทั้งสองด้านมันถูกบล็อกไว้ ส่วนนี่ Sleeping Dogs จะไปพังกระจกหน้าแล้วก็ออกมาอย่างนี้เลย เกมนี้มันเท่เกิน นี่สิ เกมที่ดี การสำรวจโลกใบใหญ่มันฟังดูน่าสนใจ จนคนนึกขึ้นมาได้ว่ามันจะมีการเดินไปเดินมาเหงาๆเพียงลำพังเยอะเลย Fallout สี่ ก็เลยจะให้คุณไปฟังวิทยุระหว่างการเล่น แต่สิ่งที่เจ๋งกว่าคือมันไม่ใช่แค่การฟังเพลงสุ่มๆมั่วๆ เพราะว่าจะมีพิธีกรคอยพูดอยู่บนวิทยุอีกด้วย
Uh, this is, uh...
ถ้าเกิดว่าคุณไปทำอะไรมาในโลกของเกม เขาก็อาจจะเอาเรื่องราวของคุณมาเล่าให้ฟังอีกต่างหาก เจ๋งใช่ไหมล่ะ แต่นี่ยังไม่พอ คุณยังสามารถเดินทางไปหาเขาที่สตูดิโอได้เลย และตลอดเวลาที่ผ่านมาพิธีกรคนนี้เขาพูดไม่ค่อยเก่ง มักจะติดอ่างบ่อยๆ แล้วก็ฟังดูไม่ค่อยมั่นใจ
We'll play, uh, oh god, oh god, what, oh, I'm supposed to pick the record while the other record's playing, uh, Gene Krupa!
ซึ่งคุณยังสามารถเปลี่ยนเสียงเขาได้ด้วย โดยการไปช่วยเขาต่อสู้ในบาร์ ถ้าเขาชนะเขาก็จะกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น หลังจากนี้ทั้งเกมเขาจะเปลี่ยนวิธีพูดของเขาไปเลย
Next is Worry, Worry, Worry by the Three Sons.
ฟังดูลื่น ฟังดูคล่องขึ้นเยอะ กลายเป็นพิธีกรคนใหม่ไปเลย นี่สิ เกมที่ดี พอคุณเห็นประตูมันล็อกอยู่ทางซ้าย และคุณไม่มีกุญแจหรือวิธีเปิดประตูนั้นเลย ก็เลยบอกว่า อ่ะ ช่างมัน เดี๋ยวไปเล่นต่อก่อนแล้วกัน เดินต่อไปแต่ก็เกือบโดนซุ่มโจมตี กระโดดลงไปฟันเจ้าหมอนี่ โอ้ย เจอคนเยอะเกินก็เลยวิ่งผ่านเอาละกัน หักมุมเลี้ยวซ้ายขึ้นบันไดเฉียวลูกกระสุนไป วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเดินขึ้นบันไดต่ออีกไปเจอหมาเล็กที่ไหนได้มากันอีกเป็นฝูงโดนลุมจนเกือบตายขึ้นบันไดไปต่อเจอหมาใหญ่อีกโยน fireball ขวานซัดหน้า มืดจังเลยซุ่มโจมตีอีกแล้วขาคนนี้สู้กับเจ้านี่ด้วยคนลงในรถเข็นไม่ทำอะไรหรอก เปิดประตูสู้อีกขึ้นบันไดแล้วคุณก็จะรู้ตัวว่าโอ้ ทั้งหมดนี่มันเชื่อมโยงกลับมาที่จุดเริ่มต้นเลยนี่นี่สิเกมที่ดี Virtua Fighter สอง ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ในการใส่ชื่อคุณในเกมนี้คุณจะต้องไปต่อยตัวอักษรแทนที่จะพิมพ์เจ๋งไหมเกมนี้มีหลายเวทีและหนึ่งในนั้นก็จะให้คุณไปต่อสู้ใต้น้ำโอ้โหมันจะเปลี่ยนการเคลื่อนไหวของตัวละครด้วยถ้าคุณไปเลือกเล่นเกมนี้แล้วก็สลับไปมาระหว่างตัวละครสิบตัวที่คุณสามารถเลือกเล่นได้แล้วแตกต่างกันหมดบู๊แหลกซะเพลินเลยเวลาเลยผ่านไปเร็วมากรู้ตัวอีกทีนี่ผ่านไปหกชั่วโมงละคนเลยบอกว่าอ่ะโอเค แค่นี้พอแล้ววันนี้เดี๋ยวพักก่อนกดออกจากเกมมาปุ๊บโอ้ นี่ที่ผ่านมาคุณกำลังเล่นตู้อาร์เคดในอีกเกมหนึ่งยากุซ่าและกาดราก้อนมาตลอดโอ้ นี่สิเกมที่ดีใน Rayman Legends นอกจากจะมีเพลง Soundtrack ที่ แต่บางด่านจังหวะของเพลงใน background มันจะเข้ากับการเล่นของคุณไปพร้อมกันเหมือนกับการเต้นเลย จะรู้สึกได้เวลาที่กระโดด กระเพรา หรือวู้ฮู้ ทุกครั้งที่กดปุ่มแล้วจังหวะของเพลงมันตรงกับตัวละครเรามันทำให้รู้สึกวู้ฮู้นี่สิเกมที่ไม่เลวเลยจนกระทั่งคุณได้กระโดดลงไปในทะเลแล้วได้ยินเสียงเพลงนี้เล่นขึ้นมา โอ้ แค่ดูบรรยากาศของที่นี่สิสุดยอดไปเลย นี่สิเกมที่ดี ปีนเชือกปีนเชือกปีนเชือกจนมาถึงอันสุดท้ายลองปีนดูมันดูสูงอยู่นะแต่คุณคงจะคิดว่าเอ๊ะแล้วข้างบนสุดมันจะมีอะไรให้ไหมนะก็ลองไปปีนดูแล้วกันไหนคุณลองเดาดูสิว่าข้างบนมันมีอะไรอาจจะมีเงินหรือเปล่า item ไหม item อาวุธปืนอะไรอย่างงี้อาจจะเป็น jetpack ก็ได้ใครจะไปรู้หรือไม่ก็มันอาจจะไม่ใช่สิ่งของก็ได้อาจจะเป็นสถานที่อาจจะพาขึ้นไปบนด่านใหม่หรือโลกใบใหม่สวรรค์ไหมเวลาที่คุณอยากจะจิบกาแฟร้อนๆสักแก้วเนี่ยคุณก็เอื้อมไปหยิบแก้วขึ้นมาแล้วก็บูมเกือบตายเพราะว่าศัตรูในเกม Prey มันสามารถกลายร่างเป็นสิ่งของในโลกของเกมได้เราเรียกเจ้าตัวพวกนี้ว่า Mimic ไม่ใช่ Symbiote นะคนละเรื่องละมันมี ability เหมือนพวกเกม Prop Hunt เลยคุณจะรู้สึกระแวงตลอดเวลาไม่มีเกมไหนแล้วแหละที่สามารถทำให้คุณกังวลเพราะคุณเจอเก้าอี้ในเกมได้เพราะใครจะไปรู้มันอาจจะเป็น Mimic หรือว่าเก้าอี้หรือไม่ก็เค้กนี่สิเเกมที่ดี มันอาจจะเป็น gemstone ที่สามารถทำให้คุณแยกร่างได้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคัมภีร์ของนักรบมังกรก็ได้ อาจจะอูเกวปีนขึ้นไปแล้วก็เอาไปวางไว้ ถ้าคุณปีนขึ้นไปเก็บมาได้อาจจะกลายเป็นนักรบมังกรก็ได้นะ เกมที่คุณต้องไปเล่นตามจังหวะเพลงมันสนุกดีนะ แต่รู้ไหมว่าอะไรอีกที่สนุก การต่อสู้ไงฮึมแล้วถ้าเราเอามารวมกันล่ะ และ Hi-Fi Rush ก็ได้กำเนิดขึ้นมา การกด combo ให้ตรงกับจังหวะของเสียงเพลง มันหนุกหนานจริง แต่ไม่ใช่แค่การต่อสู้นะ ที่ตรงจังหวะทั้งฉาก ทั้งแพลตฟอร์ม ทั้งศัตรู แมวของคุณไปจนถึงหลอดเลือดก็ตาม ทุกอย่างในเกมนี้ถูกออกแบบมาให้เต้นตามจังหวะของเพลงที่กำลังเล่นอยู่เลย แบบนี้เขาเรียกกันว่าอะไรนะอ๋อใช่ นี่สิ เกมที่ดี ถ้ามันจะสูงขนาดนี้ ใครจะไปรู้มันอาจจะมีโค้ดของ Half-Life สาม ที่คุณสามารถเอาไป redeem บน Steam แล้วก็ดาวน์โหลดมาเล่นก็ได้ ผมว่ามันแจก Nintendo Switch สอง ถ้าคุณขึ้นไปถึงข้างบน พอซ้ำในเกมนี้ถ้ามันรู้ตัวว่าคุณกำลังเข้าใกล้ มันจะแกล้งตายด้วย นี่แหละ สาเหตุที่มีคนซื้อเกมนี้มากกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านแผ่น แม้แต่ acting ของเจ้าตัวเล็กนี่ มันยังดีกว่า Mass Effect Andromeda เลย
Sorry, my face is tired from dealing with everything.
ดูความร่าเริงของ astro bot สิ เห็นแล้วมันต้องยิ้ม แต่ละแอนิเมชันมันทำออกมาให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเขากำลังรู้สึกอะไร เกมนี้มันเฟี้ยวมาก เพราะคุณได้ยินเพลงอยู่ข้างบนบกใช่ไหม อืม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 แต่พอลงน้ำไปปุ๊บ เกมที่ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด อย่าง Banjo-Kazooie ได้ถูกสร้างขึ้นมาแบบใส่ใจเต็มๆ ถึงขั้นที่ทุกตัวเลือกบนหน้าจอจะมีแอนิเมชันและก็ซีนของตัวเอง นี่แหละวิธีที่คุณจะรู้ได้ว่าเกมมันสุดยอดแค่ไหน ถ้าแม้แต่อะไรเล็กน้อย แต่ผู้สร้างก็ยังทำเต็มที่ นี่สิ นี่สิ เกมที่ดี สูงขนาดนี้คุณคิดว่าคุณต้องได้อะไรถึงจะพอใจ ผมไม่ได้ตัดต่อให้มันดูยาวขึ้นเลยนะเนี่ย นี่คือตัดต่อให้มันดูเร็วขึ้นด้วยซ้ำตั้งแต่ปีนมานี่หนึ่งนาทีกว่าแล้ว เกมลิซ่า คือเกมที่ ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของวิดีโอเกมอ๋อใช่ อย่าลืมปีนกลับลงไปใหม่ด้วยนะ นี่สิ เกมที่ดีมันต้องเป็นอย่างนี้ ขอบคุณครับ คุณแดนดีไลออน คุณกระดาษชำระคาน คุณออฟแอปส์คุณรีวิวเฮีย คุณมีโปวันเดอร์ คุณพงศธร คุณจอห์นนี่เดฟ คุณมาคุมะ คุณอาร์เทริส คุณคามินครับ คุณกริดบูม คุณเวสแลนเดอร์ คุณโรธาคุณซีสิบหก คุณฮิวโก้ คุณบิตามโย ส่วนผมก็ BLUDRANO เหมือนเดิม เจอกันคราวหน้าครับ บ๊ายบาย